เรื่องงานเราติดโควิดอีกแล้วยังไงครับ
อืม
ค่ะก็ ตอนนี้แน่ๆเลยก็คือเลื่อนไปก่อนแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะเลื่อนไปแบบ ไปยาวหรือว่าอาจจะเลื่อนไปถัดไปอีกแค่แบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ตัวเองก็คือดูสถานการณ์เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คือยังไม่ได้คอเดินกลับใช่ไหมครับ
เออเดิมอะค่ะก็คือมันเป็นเดือนมีนาแต่ว่าเราไม่อยากเสี่ยงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเลื่อนไปเลยดีกว่าแต่ว่ากำลังจะดูกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะว่าอาจจะเป็นแบบช่วงกลางปีไปเลยหรือว่าอีกทีท้ายแบบ สิ้นปีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
จริงๆมันมีแผนสำรองไหมว่าแบบว่าอาจจะลดสเกลงานไหมเพราะหลายๆคนก็เริ่มลดสเกลงานแล้ว
อ๋อ ลดไม่ได้ค่ะเพราะว่าจ่ายมัดจำไปหมดแล้ว
เออ
<laughs> ใช่แบบเพราะว่าจองโรงแรมแล้วมัดจำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลดไม่ได้ค่ะไปแล้ว
มัดจำนี่ก็คือเราจ่ายไปทั้งหมดทุกที่100%แล้ว
อ๋อยังไม่ร้อยค่ะแต่ว่าก็คือมาจองไปแล้วอะ
เออ
<laughs> จัดไปแล้วแล้วก็แบบเออจริงๆแล้วงานมันค่อนข้างแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าเดินหน้าไปประมาณแบบ60เกือบ70%แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ถอยไม่ได้แล้ว
เดินหน้าไป พี่กิตว่าไงบ้างเซ็งไหมอ่ะ
<laughs> ก็
พอเห็นพวกเราแบบว่าลงรูปนับถอยหลังกันเลยแต่ด้านมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อ ก็ไม่ได้เซ็งค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มีเวลาแบบว่าให้ นั่งนั่งนอนนอนต่อ <laughs> ใช่
จริงๆส่วนของพวก organize หรือว่าทีมงานที่เราจ้างไปแล้วเงี้ยเขาเข้าใจไหมเราต้องเสียบางคนต้องเสียเหมือนแบบเสียค่ามัดจำไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าของเรายังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ ก็อันนี้ก็คุยกับ organize แล้ว แล้วก็คุยกับทางโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เข้าใจเขาก็บอกว่าคือก็ไม่เป็นไรเลื่อนไปก่อนแล้วก็ยังไม่ได้แบบว่าลบเล้าวันจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าถ้าสะดวกแบบอยากจะวันไหนอะไรก็เดี๋ยวค่อยบอกกันอีกทีได้เลยอะไรอย่างงี้
แต่เราคิดไว้ว่าอย่างไรก็ปีในปีนี้แน่นอนป่ะ
ยังไงก็คงปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพราะว่าก็ยังเชื่ออยู่ว่ามันคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้ว
หรือไล่ๆกับเนยเลยไหมครับสรุปเพราะเนยก็เปลี่ยนมาจัดที่ไทยแล้ว
<laughs> ใช่ ก็ ใช่เนยเปลี่ยนมาจากที่ไทยแล้วค่ะก็ตอนนี้เนยก็ลอยในอากาศอยู่เหมือนกัน
เราสองคนที่คุยกันว่าใครจะก่อนในช่วงเนี้ย
<laughs> คือของเนยมันยังไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของแจมอะคือยังไงก็แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออลือเลิกใหม่
คงไม่ดูเลิก
อ่ะ
ใหม่แล้ว <laughs> ก็คือเอาตามสะดวกของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ สถานที่เดิม
สถานที่เดิมค่ะยังเป็นที่เดิมใช่
เออ มันมีช่วงระหว่างที่มันรออะไรเงี้ยที่มันเลื่อนไปมันมีอะไรการเปลี่ยนแปลงไหมคะสำหรับการแบบเตรียมงานหรือแบบเออฉุดไอเดียขึ้นมาแล้วอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม
อ๋อ ก็จริงๆจริงๆก็คือคุยรูปแบบงานทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือตอนแรกกะว่าช่วงเนี้ยช่วงเดือนเนี้ยเราจะแบบเริ่มแบบ เชิญแบบเชิญผู้ใหญ่หรือทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้แจ้งอะไรใครอะไรยังไงเลยแล้วก็ส่วนเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางคนก็มากระซิบแล้วบอกว่าเออ จะท้องแล้วนะ
ต้องจัดชุดใหม่
เรา เราเลยแบบว่า เออยังไม่ไปวัดตัวแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคโอเคเพราะว่าเรายังไม่รู้เอาเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ เออ
แอปเปิลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่ละคนก็ไปกันหมดแล้วค่ะ
โอเค
อะไรนะคะ
ตอนแรกวางไว้วันที่เท่าไหร่ที่แต่งที่จัดงาน
อ๋อตอนแรกอะก็คือวางไว้ว่าวันเป็นวันที่20มีนา
อืม
ก็เลยนั่นแหละค่ะ <laughs> อืม
อืม โอเคขอบคุณแจนค่ะลูกอินเสิร์ตค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ